ในระหว่างการที่เห็ดเฮาเกิดนี่ เฮาบ่ต้องไปแต่งกิ่งเพิ่น
ครับ
ถ้าเฮาแต่งกิ่งนี่ เพิ่นสิเอาเชื้อเห็ดที่เพิ่นหาได้ ที่เพิ่นหาอาหารเนี่ย เพิ่นจะบ่เอาไปสร้างเห็ด
ครับ
เพิ่นจะมาสร้างต้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เห็ดเกิดนี่คือบ่ให้แต่งกิ่ง ปีที่แล้วมันฮอดเกือบไปปลายเดือนตุลาเลยค่ะ
ครับผม
แม่น ปีที่แล้ว ปีนี้ก็คิดว่ากันยาน่าจะเบิดเดือน เพราะว่าปีนี้เห็ดเฮามันบ่เกิดหลายรอบแหม
ครับ
แต่มันยาว เกิดรอบเดือนพฤษภามันก็ยาวมาเกือบ 2 เดือน
ปีที่ 3 นี่ฮ่มมีผลแม่นบ่ครับ คาดว่า
ก็คาดว่าน่าจะมีผลอยู่
ครับ
แต่ก็สิบ่หลายปานใด เพราะว่ามันก็ยังมีเกิดให้เห็นอยู่ คือต้นเมื่อกี้ มันก็ยังอยู่ใกล้โคนเพิ่นอยู่เนาะ แต่ด้านอื่นมันบ่มีแม่นบ่
ครับ
ด้านอื่นมันบ่มี แต่ว่าตัวนี้มันทึบเบิด
ค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างจะทึบแฮง
ทึบแฮงแหม น่าจะมีผล ทึบแฮง น่าจะมีผลน่ะ แล้งมาหมดหน้าเห็ด แม่พรก็คาดว่าจะมาแต่งให้เพิ่นบางๆ ลง
อ๋อ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึง
เฮาจั่งมาติดตามกันเบิ่ง
จั่งมาติดตามกันเบิ่ง
เพราะว่ามันจะมีบางคนเว้าเนาะ อันนี้ความรู้ที่แม่พรรับมาจากคนอื่น
ครับ ครับ
เพิ่นว่าในระหว่างการที่เห็ดเฮาเกิดนี่ เฮาบ่ต้องไปแต่งกิ่งเพิ่น
ครับ
ถ้าเฮาแต่งกิ่งนี่ เพิ่นสิเอาเชื้อเห็ดที่เพิ่นหาได้ ที่เพิ่นหาอาหารเนี่ย เพิ่นจะบ่เอาไปสร้างเห็ด
ครับ
เพิ่นจะมาสร้างต้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เห็ดเกิดนี่คือบ่ให้แต่งกิ่ง อันนี้ก็เป็นความรู้ที่แม่พรรู้มาจากผู้ที่เพิ่นเฮ็ดก่อนเฮาอะนะคะ เฮาก็เลยหน้านี้เฮาก็บ่ตัด บ่แต่ง หน้าที่เห็ดเกิด
โอ้ บ่แม่นว่าบ่ตัดเด้อครับพี่น้อง ตัดอยู่ แต่ว่าหน้าที่เห็ดกำลังออกอยู่ตอนนี้ บ่แตะเลย
แม่น บ่เฮ็ด คือคันเฮาเฮ็ดหน้านี้ เพิ่นสิบ่เกิดเห็ด เพิ่นสิมาซ่อมต้นเพิ่น คล้ายๆ ว่าร่างกายเฮาอะ เวลาเฮากินอาหารเข้าไปแม่นบ่
ครับ
ถ้าเฮามีแผล เฮาก็สิไปซ่อมแซมแผลแม่นบ่ ให้แผลเฮาเซาจั่งซี้แหม เปรียบเทียบ เปรียบเทียบคือกัน ต้นไม้คือกัน เฮากินอาหาร เพิ่นกินอาหารเข้าไปละ เพิ่นสิมาซ่อมแซมแผลในโตเพิ่น
ครับ
เพิ่นสิบ่ไปเกิดเห็ดจั่งซี้นะคะ อันนี้คือความรู้ที่ได้รับมาจากการเรียนรู้จากผู้รู้เพิ่น
คือจั่งหน้าเห็ดออก คือจั่งหน้าฝนจั่งซี้
แม่นค่ะ
บ่สมควรที่สิไปแตะเลย
บ่สมควรสิแตะแต่งกิ่งเพิ่น
เพิ่นฮกส่ำใดก็บ่แต่ง
ก็ปล่อย ปล่อยไว้ก่อน
โอ้ เพิ่นสิเอามาซ่อมแซมต้นแม่
แม่น เพิ่นสิบ่เกิดเห็ดจั่งซี้นะคะ อันนี้คือเพิ่นบอกมา แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากลองเบิ่ง อยากเรียนรู้
ครับ
ก็ลองเบิ่งได้ แต่ว่าแม่พรบ่เฮ็ด ย้านเห็ดบ่เกิด ค่ะ แต่ว่าแม่พร
ก็มีส่วนครับแม่
ปล่อยไว้ค่ะ
มีส่วนครับ แม่น อาจจะเกิดแต่ว่าน้อยลงเนาะ
แม่นค่ะ
ปกติของสวนแม่พรนี่เกิดมืดฟ้ามัวดิน นี่ก็ผ่านการเก็บมาทั้งนั้นได้นี่ครับ
ค่ะ เก็บแล้วค่ะ
โอ้ย มาบ่ทันนี่แม่
ค่ะ
นี่เก็บไปเบิดแล้วนี่
จ้ะ
โอ้โห เก็บบักอย่างหลายเลยอะ โอ้โห แต่ว่ารอบเดือนกันยายน โอ้โห ทั้งพุ่น
ทางหน้าก็บ่ย่อยคือกันค่ะ
บ่ย่อยคือกันละ ไข่ออกบ่เซาครับพี่น้องครับ พี่น้องเฮาอยากเข้ามาเบิ่งสวนเห็ดของแม่พรนี่ ในเดือนกันยานี่
คาดว่าเดือนนี้น่าสิมาได้ตลอดเดือน
โอ้โห ค่ะ พี่น้องเป็นข่าวดี
มันอาจจะมีหน่อยมีหลายไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วมันฮอดเกือบไปปลายเดือนตุลาเลยค่ะ
ครับ ครับผม
แม่น ปีที่แล้ว ปีนี้ก็คิดว่ากันยาน่าจะเบิดเดือน เพราะว่าปีนี้เห็ดเฮามันบ่เกิดหลายรอบแหม
ครับ
แต่มันยาว เกิดรอบเดือนพฤษภามันก็ยาวมาเกือบ 2 เดือน
ครับผม
ค่ะ รอบเมื่อกี้มันพักเกือบเดือน สิงหานี่คือแทบบ่มีเลย แบบมีปะปาย มีแต่มีปะปายแบบบ่หลาย
สิงหานี่ภาคอีสานแทบสิทั้งภูมิภาคเลยเด้แม่
แต่เห็ดอื่นมันสิเกิดเนาะ เห็ดระโงก
โอ้ แม่น แม่นครับ
เห็ดอื่นเกิด บัดนี้สวนเฮาก็บ่มีเห็ดอย่างอื่น สวนเฮาก็เกิดแต่เห็ดระโงกอย่างเดียว
โอ้ แม่นอยู่ครับ เห็ดซำมะปีน่ะออกแน่อยู่ แต่ว่าเห็ดระโงกอะ ผมว่าทั่วภาคอีสานเดือนสิงหาน่ะออกหน่อยแฮง
ค่ะ ปีกายของเฮาจะเกิดสิงหาเกือบทั้งเดือน
ครับ
ค่ะ ปีนี้หน่อย อันนี้ก็รอยเก็บนะคะ เก็บ
โอ้โห แสดงว่ามื้อวานนี่เก็บแบบ
ค่ะ
เก็บไปเฮ็ดเชื้อนี่ให้พี่น้องแนวนี้ได้ครับพี่น้องครับ
ค่ะ ก็เก็บหลายเติบค่ะเมื่อวาน
อ่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮา ตัวใดที่แม่พรเก็บไปเฮ็ดเชื้อรุ่นใดครับ
นี่ค่ะ
นี่
ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ เต็มที่เลย
รุ่นเฮาไปกีตำป่นนี่บ่แม่
จนแตกเลยค่ะ
โอ้ นี่
แต่ถ้าฝนสิตกเฮาก็ต้องฟ้าวเก็บเด้ บ่ให้เพิ่นโดนฝน
คือจั่งมื้อนี้เอาแฮง
แต่ขนาดนั้นเฮาบ่เก็บค่ะ
จูมบ่เอา
เอาแบบนี้เลย แบบนี้เลย
โอ้
เต็มที่
ลิตรละ 100 ลิตรหนึ่งมันขวดใหญ่เด้ครับ
ลิตรก็ขวดโค้ก ขวด
พุ่นแล้ว
น้ำอัดลมอะค่ะ ขวดใหญ่อะ
100 บาทเท่านั้น
ค่ะ 100 บาท
บ่แพงครับ ถือว่าเป็นเชื้อเห็ดระโงกที่ถูก และก็อีกอย่างหนึ่ง เชื้อเห็ดระโงกอยู่สวนของแม่พรนี่ มันออกจากสวนของเจ้าของเลยเด้
ค่ะ
เราเก็บตั้งแต่สวนเจ้าของ เอ้า มีซ้ำนี่บ่ ไปเบิ่ง เบิ่ง
มาเบิ่งสวนทางนี้พุ้น ทางนั้นก็มีอยู่ค่ะ
แม่นบ่แม่ นี่ไข่ก็ออกบ่เซา
นี่ไข่
ออกบ่เซาเด้นี่ครับพี่น้อง
ทางพุ้นก็ไข่บักใหญ่หนึ่งพุ้น
โอ้โห ไข่ลามออกไป
ค่ะ พุ้นทางพุ้นก็มีไข่บักใหญ่หนึ่ง
โอ้ย ครับพี่น้อง ขออนุญาตก่อนเด้อแม่เด้อ สะออนหม่องนี้
เบิ่งเลยค่ะ
อุ้ย แม่ คือโพดคือเหลือแท้
ทางนี้แฮงลงไปฮอดน้ำพุ้น
<laughs> ทางนั้นลงไปฮอดน้ำ
แม่นค่ะ
รอบเดือนกันยาปลายฤดูกาล ไผสิคิดว่ามันสิออกโพดออกเหลือแท้ครับพี่น้อง
ไข่ใหญ่ปานนี้
เนาะ นี่ส่ำไข่ไก่เบอร์ใหญ่เลยครับ แล้วก็นี่ ดอกน้อย น่าสิมีอีกบักหลายที่เฮาบ่เห็น เฮา
ต้นใดนอที่แม่พรเก็บเมื่อวานนี่ ต้นนั้นบ่ นั่นต้นนั้นค่ะ มันโล่งๆ แหม
อ๋อ
มันโล่งๆ ง่ามันโล่งเนาะ เพิ่นออกอยู่ใกล้ๆ เหง้า
ออกดีบ่ครับแม่
จ้ะ ต้นนั้นค่ะ
โอ้โห พลาดเลยครับ
เพิ่นโล่ง ดอกงาม
ปีหน้าย้านได้มาเช่าโรงแรม
<laughs> อยู่ใกล้ๆ ติ
ครับ อยู่ใกล้ๆ
มาจอบ
มาจอบ ตื่นขึ้นมาก็มา ตื่นขึ้นมาก็มาจังซี้นะครับ จอบ ช่วงเห็ดออกก็บ่ต้องไปไสเลย
ค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ เบิ่งตัวนี้เนี่ย ลงไปข้างล่าง
เห็นนะครับเฮา
ระวังห้ามตก
นะครับ นี่ หม่องนี้คือคูหินแห่ของแท้ บ่มีหยัง
คันหนองสาค่ะ ฝนเซาะแล้วมันไหลลงเนาะ ฝนเซาะแล้วมันไหลลง มันเป็นโศกลงไป เพิ่นก็เกิดลามลงไป
โอ้ย พุ่นขาวๆ อยู่ข้างลุ่มพุ่น
อยู่ติดกับน้ำก็มีนะคะ
นี่ แม่นเบิดเลยนี่โอ้ย
ค่ะ
พุ่นอยู่ติดกับน้ำ พุ่น พุ่น พุ่นครับขาวๆ
ถ้าแม่นฝนแฮงมื้อแลงเพิ่นก็สิท่วมขึ้น ย้านบ่ได้บานอยู่
โอ้โห ออกใหม่ๆ นี่ นี่ แม่นเห็ดเบิดเลยน่ะ
ค่ะ
โอ้โห หลายแฮง นี่ออกนำหินแห่นี่ มีแต่เห็ด นี่ นี่ นี่
<laughs>
นี่ กูจุ โอ้โห เพิ่งออกได้นี่ แม่
ค่ะ อีก 2 มื้อจั่งสิเห็นดอกบาน
อีก 2 มื้อจั่งสิเห็นดอกบาน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งในช่วงนั้นสิได้ชมความงามอย่างเต็มที่
อันตัวนี้คันฝนตกมื้อแลงก็สิท่วมคือกันพุ้น คันฝนแฮง โอ้ คันฝนแฮงท่วมคักๆ
แม่ ตัวนี้มันอยู่ห่างไกลคักแท้เด้ ห่างไกลจากต้น
ไกลต้นเป็น 3-4 เมตรเลยค่ะพี่ต้น
แม่น
ค่ะ เพิ่นลงไปพุ้น ระวังตกน้ำ
นั่นครับ
นะคะ
เห็ด เห็ด เห็ดอยู่ว่าง
ดอกเห็ดอยู่ริมๆ น้ำเลย
โอ้โห พุ้นยังหลายพุ้น
มื้อแลงเพิ่นสิ
โอ้
มื้อแลงจั่งใดก็สิได้เก็บออกอยู่ดอก หาฝนแฮงย้านเพิ่นท่วม ซุมอยู่ริมๆ น้ำ
ซูมให้พี่น้องเบิ่ง
มีแต่ขี้หินแห่เลยนะคะ นี่เกิดเสย พี่น้องเฮาบ่ต้องย้านค่ะ ขี้หินแห่ปลูกเห็ดระโงกได้กินแน่นอน
โอ้โห นี่ขี้หินแบบ
ค่ะ
เขาเอาไปใส่หนทางเด้เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ แบบใส่หนทางเลย แต่พี่น้องเบิ่งเอาโลด เบิ่งแต่ต้นอันนี้ ที่จริงต้นอันนี้มันงามเด้ ต้น
แม่น ผักอีตู่ผี
ผักอีตู่ผีนี่ จริงๆ มันงามจนท่วมหัวเฮาพุ้นเด้ เบิ่งสภาพดินโลด ต้นไม้อันนี้ยังบ่งาม แต่เห็ดมันเกิด
นี่ ทั้งลุ่มอะมีแต่เห็ดระโงก
ค่ะ มันยังเกิดเสยเลย
นะ หม่องแม่สิเหยียบ
ค่ะ นี่ ดอกมันยังเกิด มื้อวานนี่เก็บอยู่นี่ประมาณครึ่งกิโล
มีเห็ดเบิดเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ มื้อวานดอกสีเหลืองอยู่มุมนี่ประมาณครึ่งกิโลตอนค่ำ
<laughs> นี่บ่แม่นว่าแม่ตั๋วได้นี่ นี่เก็บดีๆ นี่
ค่ะ นี่ นี่ตอนค่ำเก็บประมาณครึ่งโลอยู่นี่
นี่ โอ้ มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยอะ
นี่ค่ะ
โอ้ย เดือนกันยา สวนเห็ดแม่พร
คิดว่าเดือนนี้จั่งใดก็มีทั้งเดือนค่ะ คิดว่าน่าจะมีทั้งเดือน
มีทั้งเดือน
แม่นค่ะ คิดว่าน่าจะมีทั้งเดือน เพราะว่ามันเกิด มันพักโดนนะ บางหั้น
ครับ
ค่ะ มันพักโดนแบบพักให้เพิ่นฟอร์มโตใหม่ <laughs> เพิ่นฟอร์มโตใหม่ บัดเพิ่นมารอบนี้ก็รู้สึกว่ามาหลายเร็ว
เพิ่นอั้นเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แม่น
อั้นเดือนสิงหา
มันน่าจะเป็นนำอากาศนำเป็นนำฝนนำ
ครับ
พอพายุเข้ามาฝนชุก 2-3 มื้อติดต่อกัน บัดนี้มันเอาเลย ก็เกิดเลยนะคะ
โอ้ มื้อนี้แฮงเอาแม่ แฮงสิออกหลาย
มื้อนี้แฮงเอาแฮงนี่
เอาแฮง
แฮงสิออกหลาย คิดว่า พี่น้องที่อยากเข้ามาชมนะคะ เชิญได้เลย ช่วงนี้กันยานี่น่าจะทั้งเดือน
ครับ คิดว่า ต้องโทรมาหาแม่ก่อนบ่
แม่นค่ะ ทักมาก่อนนะคะ
ครับ
เบอร์ 0849013225
ครับ
เฟซบุ๊กกะแม่พรเห็ดระโงกค่ะ ทักเข้ามาก่อน
ครับ เดี๋ยวบ่าวศรีขออนุญาตเอาเฟซบุ๊กของแม่นี่ขึ้นไปให้พี่น้องเฮาได้ติดต่อเข้ามา
เบอร์โทรก็เอาขึ้นให้พี่น้องเฮาแหน่ ชัดๆ แหน่ ผู้เฒ่าลางคนเพิ่นบอกว่า อันจดเบอร์โทรเบิ่งเป็น 10 รอบก็จดบ่ได้ เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นบ่ คือจั่งใด เพิ่นเฮ็ดไว้จั่งใดให้ล่ะแม่ จักว่าซั่น เที่ยวเบิ่งแล้วก็เที่ยวจำเอา เขียน 10 เทื่อพุ้นจั่งได้เบิด 10 โตพุ้นนะ
<laughs> บางทีสิเอาขึ้นไปหน่อยนะ มันจึงจะเบิ่งได้หลายรอบ
โอเค
<laughs> รอบนี้สิเอายาวๆ ครับพี่น้อง ลากยาวๆ ให้กับพ่อแม่พี่น้องเลย
ค่ะ
จะได้จดรอบเดียวแล้วก็ได้ขึ้นอยู่ข้างล่างคลิปยาวๆ เลยนะครับ เบิ่งง่ายๆ ตัวหนังสือสีแดงๆ
ค่ะ
เนาะ พี่น้องก็สิได้ติดต่อเข้ามา
ค่ะ
อ่ะ นี่หม่องนี้สวนเห็ดระโงกของแม่พร เดือนกันยายน 2568 ออกเด็ดออกจริง หมายนี่อยู่บ้านทานศิลาบ่แม่
บ้านทานศิลา หมู่ 8 ตำบลคำโพน อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ครับ พากันเข้ามาเยี่ยมชมแม่ได้ แม่ดีใจ
ห่างไกลอันจุดสงครามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ <laughs>
มีพี่น้องหลายคนโทรมาถามว่าอยากไปบ้านเจ้าใกล้หม่องสงครามบ่ว่าซั่น
<laughs>
ไกลอยู่ค่ะ ประมาณสัก 300 โลอยู่
โอ้ย บ่ต้องเป็นห่วงครับ บ่ต้องเป็นห่วง
บ่เป็นหยังค่ะ บ่
อำนาจเจริญนี่ถือว่าเป็นพื้นที่สีเขียว
ค่ะ ปลอดภัย
ปลอดภัยครับแล้วก็ทางมาง่าย
ปลอดภัยค่ะ
คอนกรีตเกือบฮอดสวนนะครับพี่น้องต่อไปอีกน้อยเดียวก็ฮอดสวนแม่พรแล้ว
ค่ะ แม่น
อ่ะ โอเค สำหรับมื้อนี้ก็เต็มอิ่ม สมมาพาควรแก่เวลา ฝนก็ส่งย่อยๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกัน ขอบคุณแม่พรหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ